แชร์ประสบการณ์การเข้าค่ายสอวนคอมค่ายหนึ่งนะคะค่ายที่รวบรวมเด็กนักเรียนนะคะ หัวกะทิก็คือเราจะมีการสอบคัดเลือกก่อนนะคะ โดยเราอะตอนเนี้ยมันจะเปิดรับสมัครแล้วแหละช่วงมิถุนายนนะคะ แล้วก็จะสอบเนี่ยประมาณเดือนสิงหาคมค่ะ แล้วก็ประกาศผลนะคะ ประมาณเดือนกันยายนค่ะ สอบได้ตั้งแต่ม.2 ถึงม.5 เลยค่ะ แล้วเราอะเพิ่งสอบตอนม.5 เนาะคือเราอะเพิ่งรู้จักค่ายเนี้ยตอนม.5 แล้วก็เลยสอบตอนม.5 นะคะ แล้วก็เรียกว่าดีบังเอิญติดละกัน3โรงเรียนนะคะ ที่เปิดให้การจัดค่ายนี้เนาะ ก็คือที่สามเสนนะคะ แล้วก็มีที่สตรีวัดมหาประชารามเนาะ เราอะเข้าค่ายที่โรงเรียนนี้ค่ะ คุณครูที่ค่ายก็คือน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยค่ายเนี่ยมันจะสอนเนื้อหาประมาณว่าการเขียน coding นะคะ แต่คือข้อสอบอะข้อสอบตอนสอบเข้าอะมันจะเป็นความเป็นคณิตศาสตร์ แล้วก็การใช้ตรรกะนะคะ แต่ตอนเรียนอะเราจะเรียนเป็นแนว coding เป็นภาษา C หมดเลยค่ะ เช่น if else loop while loop อย่างเงี้ย for loop คือมันจะประมาณนี้หมดเลย ถ้าใครชอบแนว coding เนี่ยคิดว่าชอบเลยค่ะ แล้วก็มันจะมีการสอบเข้าค่าย2เมื่อผ่านไป 14 วันนะคะ ก็คือเราเรียนค่ายเนี้ยประมาณ 2 สัปดาห์เองค่ะ ช่วงปิดเทอมเดือนตุลาคมค่ายนี้นะคะจะฟรี ทุกอย่างนะคะ ยกเว้นค่าเดินทางในการไปเรียนค่ะ ค่าอาหารกลางวันนะคะ แล้วก็จะมีค่าแบบพวกอาหารว่างอะไรเงี้ยเขาจะมีเตรียมให้หมดเลย ใครสนใจค่ายนี้นะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจสอวนของกรุงเทพมหานครนะคะ